วัดโพธิญาณแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บนพื้นที่ของตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งวัดโพธิญาณของเรานี้นะครับจากการศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นหรือว่าในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่ได้เสด็จมาครองเมืองพิษณุโลกแห่งนี้หรือว่าในราวๆปีพุทธศักราช 2006 ถึง 2031 ครับ
ค่ะโดยน่าจะสร้างพร้อมๆกับการสร้างกำแพงเมืองพิษณุโลกยังคงปรากฏร่องรอยกำแพงเมืองเก่าให้เห็นในบริเวณวัดโพธิญาณแห่งนี้ด้วยค่ะ50 บาท ค่ะท่านผู้ชมคะแล้วที่เราถืออยู่นะคะขนมปังค่ะไม่ธรรมดาค่ะน้องไม้
ขนมปังอะไรครับ
ขนมปังพระธรรมค่ะ
ขนมปังรสพระธรรม
ที่นี่ วัดโพธิญาณเป็นผู้จัดทำเองเลยค่ะ
นะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็เป็นคณะ พระสงฆ์ของวัดนะครับในการจัดทำขนมปังในการให้อาหารน้องๆปลาในวันนี้ทุกท่านลองสังเกตไปฝั่งด้านฝั่งตรงข้ามของแพปลาของเราตอนนี้ครับคุ้นไหมครับว่าที่นี่คือที่ไหนหลายคนยังไม่ทราบนะครับที่นี่คือค่ายของเรานั่นเองครับค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะเห็นป้อมหมวกหรือว่าป้อมพระมาลานะครับเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชถัดเข้าไปนิดเดียวนะครับฝั่งที่ทุกท่านได้เห็นก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งของกองทัพภาคที่3นะครับแล้วก็จะมีส่วนของศาลมณฑลทหารบกที่39ของเราด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญที่ทุกท่านได้มาท่องเที่ยวได้เห็นทั้งเขตของทหารแล้วก็เขตของวัดของเราด้วยนะครับมารับชมในกิจกรรมการทำบุญในวันนี้กับพวกเราสองคนกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
โคไปไหนแล้วลูก
ปลาที่นี่ทานจุมากเลยค่ะ มีน่าจะเป็นหมื่นๆตัวได้นะคะ
ซึ่งถือได้ว่านะครับวัดโพธิญาณแห่งนี้เป็นวัดประจำเมืองทางทิศเหนือของเมืองพิษณุโลก ซึ่งมีแนวเขตติดต่อกับพระราชวังจันทร์และได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ
ค่ะ และต่อมาถึงในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย และสมัยกรุงธนบุรี เมืองพิษณุโลกถูกทำลายจากภัยสงครามของพม่า ทำให้วัดโพธิญาณมีสภาพเป็นวัดร้างมากกว่า100 ปีค่ะ จนเมื่อพ.ศ. 2460 พระอาจารย์โต้ได้ธุดงค์มาปักกลดบริเวณซากโบราณสถานวัดร้างแห่งนี้ค่ะ
ในครั้งนั้นนะครับหมื่นชำนาญนิติเพชรหรือว่าจากคล้ามผลกำเนิดเป็นประชาชนที่อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้ร่วมกับชาวบ้านนะครับได้ขอนิมนต์ให้พระอาจารย์โต้ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดร้างแห่งนี้และชาวบ้านและพระอาจารย์โต้ได้ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดตั้งแต่ปี 2474 จนถึงวันนี้ 92 ปีแล้วครับทุกท่านครับตอนนี้เรามาอยู่กับอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทุกท่านเดินทางมาในวัดแห่งนี้ที่จะพลาดไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าหลายคนมาในวันนี้หรือว่าแม้แต่คนพิษณุโลกเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าภายในวัดของเรามีสถานที่สำคัญตรงนี้เราอยู่กันที่อุโบสถเก่าและฐานเจดีย์เก่าซึ่งเป็นโบราณสถานสมัยอยุธยาอายุกว่า600
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ปีแล้วนะครับโดยมีพระพุทธรูปสองพี่น้องนามว่าหลวงพ่อทองผุดและหลวงพ่อเงินผุดและเป็นพระพุทธรูปปางประธานที่อยู่ด้านหลังของเราตอนนี้งดงามมากๆเลยครับ
ค่ะ
และนี่คือพระประธานของอุโบสถแห่งนี้ครับมีนามว่าหลวงพ่อเพชรกลับประธานพรเป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนหนึ่งซึ่งหล่อขึ้นใหม่ด้วยโลหะสำริดย้อนยุคแบบโบราณหน้าตัก5 ศอก 1 คืบ 5 นิ้วมีพุทธลักษณะประทับนั่งขัดสมาธิเพชรกลับ พระบาทซ้ายทับพระบาทขวา พระหัตถ์ขวาแสดงปางสมาธิพระหัตถ์ซ้ายวางเหนือพระแสดงปางประทานพร บริเวณฐานชุกชีนะครับ เป็นบริเวณฐานชุกชีของพระพุทธรูปทำเป็นโพรงเตี้ยๆครับให้คนที่มาท่องเที่ยวหรือมากราบไหว้ได้ลอดใต้ฐานซึ่งมีความเชื่อว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งอันตรายทั้งปวงครับ
คิดว่าขึ้นลอดใต้ฐานหลวงพ่อเพชรขอพรนะ ใครมาก็ขอพรประสบความสำเร็จนะวน3 รอบเนี่ยขึ้นอธิษฐานขึ้นบันไดอย่างเงี้ย เนี่ย รุ่นตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ
ลอง ลองรอดไหม
เอาเลยตามสบายเลย
ลองรอดนะคะ
เข้าออกด้านเดียวกันนะ3 รอบแล้วก็อธิษฐานในใจด้วยขอให้โชคดีโชคดีประสบความสำเร็จนะ
ลองนะคะ
ไม่ต้องลองทำจริงๆเลย ระวังหัวนะครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
ครับ
เชิญเลย เชิญเลย เป็นคนพิโลกทั้งหมดเลยเหรอเดินขึ้นข้างบนเลยเดินขึ้นข้างบนเลย
พบว่า พระองค์เล็กๆที่รายรอบหลวงพ่อประธานนะครับ
อ๋อนี่เขา
มีที่มาที่ไปยังไงครับ
เรียกว่าเป็นตุ๊กตาแทนตัวเราเราไปทำบุญตรงนั้นน่ะ
เอาเหรอครับ อ๋อไม่ใช่พระเหรอครับ
ทำกันไม่ใช่เรียกว่าเป็นตัวแทนของเรา
เป็นตุ๊กตาคน
ไว้
อ๋อ
เวลาเรามา ลอดใต้ทำบุญเนี่ยเป็นตัวแทนของเราเขาจะแยกด้วยนะว่า
ครับ อืม ผู้หญิงผู้ชายเหรอครับ
ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงเนี่ยจะมีเปีย
อ่า
แล้วผู้ชาย
ไม่มีเปีย
รูปยังสวยเลย
เนี่ย
อยู่ ขึ้นมาดูข้างบนในก็ได้ไม่ต้องรีบนี่หลวงพ่อทองหลวงพ่อเงิน ที่ตามในรูปมันน่ะ
ครับ
ดูข้างในเลยไม่ต้องนั่นเป็นไร
ผุดมาแค่ครึ่งองค์เองเหรอครับ
ฮะ
ผุดมาแค่ครึ่งองค์ใช่ไหมครับหลวงพ่อทองผุดเงินผุด
ขุดมาเจอแค่ครึ่งองค์ไงเพราะว่า
ครึ่งองค์เท่านั้น
เนี่ยช่วงล่างคงแบบว่าเสียหมด โชคดีนะเห็นแต่ขึ้นแต่ส่วนบนเนาะ
อืม
อ๋อแล้วก็มาปิดทอง
ครับผม
ครับครับครับ
องค์สีทองกับองค์สีเงิน
สวย
นะครับ
เนี่ย
แล้วถัดไปทางฝั่งนั้นล่ะครับ
พระนเรศวรก็ยังหนุ่มๆเลยเนี่ย
<laughs> ทั้งสามพระองค์ยังอยู่ครบเลยครับ
ยังทรงหนุ่มเลย ยังหนุ่มเลย เนี่ยรูปเขียนประวัติไว้เนี่ยเนี่ยเจดีย์องค์นี้
ครับ เพราะว่าสันนิษฐานว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์
ใช่ใช่
นะครับให้วัดของเราในสมัยของ ตอนปลายของกรุงศรีอยุธยาหรือว่าช่วงตอนต้น
บ้านเรือนโยมบ้านเรือนชาวบ้านแถวใกล้ๆนี่ก็ถูกเผาไหม้ไป ตามประวัติที่เขียนไว้
ครับ
พ.ศ. 2318
พี่ขวัญครับตอนนี้เราก็เดินท่องเที่ยวภายในบริเวณวัดเกือบครบทุกจุดแล้วนะครับซึ่งผมเองก็เป็นคนพิษณุโลกก็ถือได้ว่าวัดแห่งนี้มีอีกหลายๆมุมที่เรายังไม่รู้และยังไม่เคยเข้าไปท่องเที่ยวทำบุญภายในวัดในวันนี้รายการนี้คงเป็นอีกหนึ่งรายการที่ทำให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านได้เห็นมิติต่างๆภายในวัดโพธิญาณของเราในวันนี้และกิจกรรมรายการของเราในวันนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับพี่ขวัญครับเราจะเดินทางต่อไปกันที่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ ใกล้ๆนี่เองค่ะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาค่ะหิวแล้วค่ะ
ตอนนี้เวลากำลังเหมาะเลยนะฮะเราจะเดินทางไปพาอิ่มบุญแล้วเราจะพากันอิ่มท้องด้วยนะครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ค่ะ ไปค่ะ
พี่ขวัญครับตอนนี้เราเดินทางต่อมาใช้เวลาเพียงแค่ 2-3 นาทีเท่านั้นจากวัดโพธิญาณตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิษณุโลก
ใช่ค่ะ ห้อยขาค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านใช่ไหมครับ
ริมน่านค่ะ
ถือว่าร้านนี้เป็นร้าน signature และเป็นต้นตำรับที่เก่าแก่และยาวนานที่สุดอยู่บริเวณเคียงข้างริมฝั่งแม่น้ำน่านของเราตรงนี้วันนี้ครับแน่นอนเราจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวทั้งอิ่มบุญอิ่มใจอยู่ที่นี่ครับจังหวัดพิษณุโลกพร้อมแล้วเราไปอิ่มท้องกันเลยครับ
หิวแล้วค่ะไปเลยค่ะ ค่ะน้องไม้คะเราก็มานั่งนี่เลยค่ะห้อยขาค่ะ
แน่นอนครับ
ตามแบบฉบับก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ
signature ครับ เป็นอีกหนึ่ง feel หนึ่งที่หลายคนที่รับประทานก๋วยเตี๋ยวแบบนั่งเก้าอี้ก็เคยทานมาแล้วนะครับแต่ลองนั่งแบบห้อยขาแบบนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆครับ
ฟินมากนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาสั่งเมนูก่อนนะคะ แป๊บนึงค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำตกไก่ตุ๋นนะคะ แล้วก็อันนี้หมี่คุไอ้หมี่คุแซ่บแห้งไม่แห้งยำไข่ ผัดไทยมีน้ำขนมหวานนะคะเราจะดูก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาที่นี่นะคะที่จะไม่สั่งเลยไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะทำไมถึงเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคะน้องไม้
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่อร่อยที่สุดแล้วก็เป็นถือได้ว่ารสชาติที่ผมชอบมากๆก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนื่องจากพิษณุโลกกับสุโขทัยมีพื้นที่ติดกันวัฒนธรรมการกินจึงถึงคล้ายคลึงกันก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของถั่วฝักยาวหั่นแบบไหนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ หั่นเฉียงๆค่ะ
เฉียงๆนะครับแล้วก็ โปะไปด้วยน้ำตาลปี๊บซึ่งเป็นน้ำตาลปี๊บที่รสละมุนนะครับไม่หวานจนเกินไปใครที่รับประทานจะต้องถูกปากถูกใจแน่นอนครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาสั่งก่อนแล้วเดี๋ยว มาพบกับก๋วยเตี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
ผมเอาหมายเลข2
เลขสองคืออะไร
เตี๋ยวห้อยไข่อ่ะ
<laughs> ไม่ไข่
ตรงไหนห้อยไข่
เส้นเล็กเอาต้มยำห้อยไข่ใช่ไหม แห้งเหรอ ค่ะแล้วที่เราสั่งมาอย่างแรกที่มาก่อนนะคะ กากหมูเจียวค่ะเด็ดค่ะเดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวสักครู่ค่ะ มาแล้วอันนี้เราก็สั่งนะคะ ขนมถ้วยค่ะไหม อันนี้อาหารทานเล่นนะคะแต่เรายังไม่ทานค่ะเรารอก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ค่ะ มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยว ต้มยำสุโขทัยค่ะอันนี้เห็นได้บ้างนะคะโบราณใส่ถั่วฝักยาวนะคะมีหมูสับหมูแดงใส่ถั่วป่นมีลูกชิ้นนะคะ นี่เขาจะปรุงมาเลย เราก็แทบไม่ต้องปรุงเลยค่ะ อีกหนึ่งชามค่ะ ที่น้องไม้สั่งนะคะ คืออะไรคะน้องไม้
ก๋วยเตี๋ยวแห้งห้อยไข่ครับ
ห้อยไข่ค่ะ
เพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งที่ใส่ไข่ต้มด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยรับประทานบอกได้เลยว่าเข้ากันมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว เราชิมรสชาติสักครู่นะคะ
ปรุงไหม
ไม่ต้องปรุง เราชิมรสชาติ ท่านผู้ชมหิวตามใช่ไหมคะ อร่อยค่ะแทบไม่ต้องปรุงเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต รับประทานสักครู่นะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะท่านผู้ชมและอีกหนึ่ง signature ของพิษณุโลกของเรานะคะ ที่มาก็ต้องสั่งนะคะข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ฉ่ำมากดู มื้อนี้อาจจะอ้วนนิดนึงนะคะ ยอมค่ะ เราได้ไปทำบุญแล้วก็เที่ยวที่วัดโพธิญาณนะคะ วัดโพธิญาณแล้วก็มาต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ซึ่งเป็นอีก signature ของจังหวัดพิษณุโลกเราค่ะค่ะ แล้วมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลกเราเป็นเจ้าภาพค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้
เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ 16-17 กันยายนค่ะ
ใช่ครับ
มีประเพณีแข่งเรือยาวค่ะ
ชิงถ้วยพระราชทานที่จังหวัดพิษณุโลกของเราในวันนี้นักท่องเที่ยวที่ยังไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนมาที่นี่ครับมาชมการแข่งขันเรือยาวประเพณีของจังหวัดพิษณุโลกที่นี่ที่ลำน้ำน่านตรงนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ